ซึ่งผมว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับไม่เคยเจอ ก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เราไปเวียดนามไปอะไรจนกระทั่งมีการตั้ง คล้ายๆเป็นชมรม
VI ป่ะอาจารย์
เวียดนามแวยูเนี่ยนะ
อ๋อเวียดนาม Value Investor ที่เป็นคนจัดงานนี้ด้วยนะอาจารย์กลุ่มนักลงทุน
ครับ ครับก็ตอนนั้นก็เป็น เน้นที่เวียดนามนะครับ
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยก็ขยายวงไปอะไรไปนะครับ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ พวกที่ไปต่างประเทศชัดๆก็3ประเทศนี้แหละนะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีใครจัดหรอกประเภท3แห่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จัดเป็นแห่งๆไป
อืม
นะบางทีก็เวียดนามก็เวียดนาม จีนบางทีก็มีเป็นของจีน
ค่ะ
อเมริกาก็อเมริกาบางทีก็ตั้งกองทุนมาแล้วก็มี อาจจะมีสัมมนานิดหน่อยเพื่อให้ความรู้
อืม
แต่เมื่อปรากฏการณ์ใหม่เลยคือเป็นคนกลางที่จัด แล้วก็ให้คนกลางมาพูด
ค่ะ
ให้มาให้ความรู้จริงๆนะแล้วก็เห็นเลยครับว่าเนี่ยอาจจะเป็นแนวโน้มใหม่ของนักลงทุนไทย